ช่วงนี้มีช้างป่วยเข้ารักษาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ที่มีแอดมิทอยู่ตอนนี้ก็ สิบเอ็ด เชือกแล้วค่ะ วันนี้เลยจะพาไปดูว่า หนึ่ง วันของหมอตัวเล็กทำอะไรบ้าง อันดับแรกหมอก็เปิดเส้นให้ยากับพังปูเป้นะคะ มีอาการขาบวมและติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ เชือกต่อไปนะคะ เป็นเชือกที่อาการน่าเป็นห่วงที่สุด นั่นก็คือสีดอเงินค่ะ ถ่ายไม่ออกแล้วก็ติดเชื้อในลำไส้ ทำให้มีอาการปวดท้องมากๆค่ะ หมอก็เลยต้องรีบเปิดเส้นให้ยาแล้วก็น้ำเกลือเลยนะคะ ช้างเชือกนี้ของเราเป็นคุณลุงแล้วนะคะ อายุ หกสิบสี่ ปีแล้ว เป็นเคสที่ทำให้หมอรู้สึกกังวลที่สุดในช่วงนี้เลยค่ะ เพราะว่าช้างป่วยของเราอายุเยอะแล้ว ย่างเข้า หกสิบสี่ ปีแล้วค่ะ หมอก็เลยต้องให้การรักษาที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะเฝ้ากันจนเช้ายันดึก อดหลับอดนอนเพราะคุณลุงสีดอเงินนี่แหละค่ะ หลังจากนั้นหมอก็มาเตรียมยานะคะ เป็นยาลดอักเสบค่ะ แล้วหมอจะหิ้วเก้าอี้คู่ใจนะคะ เพื่อไปฉีดยาให้กับเจ้าอ้วนทองสุก น้องมีอาการเท้าบวมนะคะ นอกจากให้ยาลดบวมลดอักเสบแล้ว หมอก็ต้องแอบกระซิบคุณลุงว่าลดน้ำหนักน้องสักหน่อยนะคะ น้องแทบจะไม่ใช่ช้างแล้ว แทบจะเป็นหมูไปแล้วเนี่ย เคสต่อไปนะคะ เคสนี้ชื่อพังบุญทรัพย์ค่ะ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้ว มาด้วยอาการกลืนอาหารไม่ได้ค่ะ แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว กลับมากลืนได้เป็นปกติแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีการให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ให้น้ำเกลืออยู่ เพื่อบำรุงร่างกายให้กลับมาแข็งแรงค่ะ ภารกิจเช้านี้ก็ยังไม่หมดนะคะ หมอก็ขอตัวแวบมาพลิกเจ้าบัวก่อนเลยค่ะ เจ้าบัวต้องพลิกตัวทุกวันนะคะ เพราะว่าต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนทุกวันค่ะ พลิกเจ้าบัวเสร็จแล้วขอแวบมาดูพังโมโม่นะคะ มาด้วยอาการหน้าบวมคางบวมค่ะ รักษากันมาสักพักอาการก็ดีขึ้นค่ะ เชือกต่อไปชื่อพังแก้วตานะคะ มาด้วยอาการอ่อนแรงค่ะ อันนี้หมอกำลังตรวจดูช่องปากนะคะ พอพี่ควานบอกว่าน้องมีหนองออกมาจากปากด้วย เชือกนี้ชื่อพังสาวนะคะ เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ น้องมาด้วยอาการเจ็บตา หมอก็เลยต้องเตรียมยาหยอดตาเพื่อไปหยอดให้ค่ะ มาแรกๆก็อาจจะกลัวหมอหน่อยนะคะ เวลาที่หยอดตาก็อาจจะขัดขืนนิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่แล้วอยู่ไปนานๆก็ชินทุกรายค่ะ นับกันทันไหมคะ
Okay.
วันนี้หมอรักษาช้างไปกี่เชือกแล้ว บางเชือกก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้มีช้างแอดมิทอยู่ประมาณ สิบเอ็ด เชือกค่ะ ขอวาร์ปมาช่วงกลางดึกเลยแล้วกันนะคะ วันนี้หมอก็ยังเฝ้าน้ำเกลือพี่ช้างอยู่ค่ะ วันไหนที่มีเคสฉุกเฉินนะคะ หรือว่าช้างป่วยของเราอาการยังไม่ดี ก็อาจจะต้องเฝ้าให้ยาแล้วก็น้ำเกลือยาวๆไปเลยค่ะ อย่างเช่นเคสนี้นะคะ ต้องให้น้ำเกลือเยอะมากๆ ซึ่งต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยค่ะ กว่าจะให้น้ำเกลือเสร็จ ซึ่งก่อนที่หมอจะปล่อยช้างกลับเข้าไปหลักนะคะ ก็จะต้องมั่นใจก่อนว่าช้างอาการโอเคแล้ว ไม่มีอาการอ่อนแรง ก่อนจะปล่อยกลับเข้าหลักทุกครั้งค่ะ วันนี้ก็เลิกงานเร็วกว่าทุกวันนะคะ
Okay.
ยังไม่ทันสองทุ่มเลย ยังไงพรุ่งนี้ค่อยมาลุยกันต่อค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หนึ่งวันของหมอช้าง เสื้อลายใหม่มาแล้ว ใครสนใจสนับสนุนหมอตัวเล็กกับคนไข้ตัวใหญ่ สามารถสั่งซื้อเสื้อโดยทักข้อความเพจ หรือ ไลน์ แอดที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ